เฮ้ยมึงกล้ามากเลยน้อง
โปรยุงอ่ะกลายเป็นโปรตีกอล์ฟอย่างนั้นเหรอคะ
ครับ ไปสมัครงานครับด้วยด้วยด้วยเกรดด้วยประกาศนียบัตรที่เรามีปรากฏว่า
ค่ะ
ผมเนี่ยโอกาสในการอยู่เจมส์แกรมมี่ต่อเนี่ยคือไม่มีแล้ว
คุณได้งานบริษัทใหญ่โตอย่างแกรมมี่เพียงเพราะกระดาษทิชชู่แผ่นเดียวใช่หรือไม่
ครับ
คนไหนที่คุณสนิทมากที่สุด
วง Clash ประชุมครับ
เดี๋ยวเธอเอา เอส เอช เอ็ม ไปเปิดใจแคลชเนี่ยนะ
ครับพี่
ที่พี่น้องลูกเพจได้ดูนะครับในช่องอมรินทร์เนี่ยนะครับเขาตัดออกมานะครับตัดต่อออกมาจริงๆเราสัมภาษณ์ไปทั้งหมดประมาณเกือบชั่วโมงตัดต่อออกมานะครับเหลือแค่มาสิบกว่านาทีเองนะครับซึ่งในทีวีที่เรา on air ที่ได้ดูเนี่ยมันสั้นและมันห้วนมากนะครับดังนั้นวันนี้ผมเลยเอามาให้ดูกันแบบเต็มๆเลยเป็นแบบการ talk แบบ unseen ว่าพี่บุ๋มปนัดดากับผมเนี่ยนะครับ talk คุยอะไรกันบ้างในรายการครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะสุดจัดปนัดดาวันนี้นะคะจะมาพูดคุยกับอดีตโปรดิวเซอร์ของบริษัทยักษ์ใหญ่ในเมืองไทยนะคะที่ณปัจจุบันเนี่ยนะคะเขาผันตัวเองมาเป็นครีเอเตอร์ค่ะซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาทำงานกับคนดังเยอะแยะมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นณเดชน์วงแคลชนะคะน้าเน็กหรือว่าอ้อมพิยดาแต่ทำไมเขายอมทิ้งประสบการณ์ สิบเจ็ด ปีของเขาออกจากวงการนั้นมามาเป็นครีเอเตอร์เต็มตัวต้องมาถามผู้ชายคนนี้ค่ะขอต้อนรับคุณพยุงศักดิ์เสริมสันติวานิชหรือโปรดิวเซอร์ยุงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำไมถึงเรียกโปรดิวเซอร์ยุงคะ
ครับ
ไม่คิดเลยครับว่าเราออกมาจากวงการทีวีแล้ววันนี้ได้ได้กลับไปสัมภาษณ์ในรายการทีวีครั้งหนึ่งครั้งนี้กลับไปเป็นแขกรับเชิญด้วยโคตรดีใจเลย
เรียกโปรยุงก็ได้ครับพี่
โปรยุงอ่ะกลายเป็นโปรตีกอล์ฟอย่างนั้นเหรอคะ
ครับ อ่าย่อครับจากโปรดิวเซอร์มาเป็นโปรนะครับคนทางบ้านบางทีเขาไม่รู้จักว่าโปรดิวเซอร์คืออะไร
อ่า เออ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 ก็กลายเป็นโปร
ครับอืม โปรยุง
แล้วชื่อเล่นชื่อยุงหรือยังไงฮะ
ชื่อจริงพ่อแม่เรียกโอครับแต่ว่าแต่ว่าคนในแกรมมี่เขาเรียกกันไอยุงไอยุง
อ้าว อืม
ไอยุงพี่เบิร์ดก็เรียกไอยุงตูนก็เรียกไอยุง
เออ เออ
ครับก็มาจากชื่อจริงผม
มาจากพยุงศักดิ์
พยุงศักดิ์ครับพี่ชื่อที่พี่เรียกนั่นแหละ
หรืออ๋อ ดิฉันก็นึกว่าเอาละตายละพ่อแม่ตั้งชื่อว่ายุงเพราะยุงบินผ่านไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตายละเอามาชื่อจริงชื่อเล่นจริงๆคือโอนะ
ครับ
แต่หลายๆคนตอนนี้วันนี้รู้จักเขาในฐานะโปรยุงนั่นเอง
เอาตรงๆนะครับชื่อของโปรยุงจริงเนี่ยถ้าเป็นลูกเพจผมก็จะรู้อยู่แล้วนะครับไม่จริงผมไม่ได้ชื่อยุงหรอกนะครับชื่อยุงเนี่ยมาจากจริงๆแล้วผมชื่อว่าพยุงศักดิ์ใช่ป่ะแล้วก็เพื่อนๆตั้งแต่ตอนเด็กๆสมัยเด็กๆนะครับเขาก็เรียกว่าไอยุงไอยุงไอยุงพอมาที่ตึกเจมส์แกรมมี่นักร้องในตึกแกรมมี่เขาเรียกไอยุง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 นะเนี่ยก็เรียกไอยุงนะครับพี่ๆหลายๆคนนะครับเรียกไอยุงหมดก็กลายเป็นชื่อยุงนะครับที่เขาเรียกกันเป็นชื่อเล่นนะครับแต่จริงๆแล้วผมอยู่บ้านนะครับที่ชลบุรีเนี่ยบ้านเกิดจริงๆก็จะมีแค่พ่อแม่ผมแล้วก็น้องสาวผมที่เรียกผมว่าโอถามว่าชื่อไหนที่ผมชอบมากกว่ากันเอาตรงชอบสองชื่อเลยแต่ว่าชื่อที่ผมจะหันนะครับแน่นอนเลยคือชื่อยุงครับ
เห็นบอกว่าหางานยากมากเพราะชื่อมหาวิทยาลัยของคุณไม่มีใครรู้จักจริงหรือไม่
คือมหาลัยที่ผมไปเรียนต้องต้องขออนุญาตนะครับก็คือเป็นมหาลัยต่างจังหวัดเลยนะครับแล้วเป็นมหาลัยที่แบบว่าเพิ่งเปิดปีแรก
อืม อ๋อ
ผมไปเป็นปีแรกอะพี่พี่บุ๋มก็คือมหาลัยเพิ่งเปิดไม่มีปีสองปีสามปีสี่
ค่ะ อ่า
ผมเป็นปีแรกเลยแล้ว
เป็นเขาเรียกว่ารุ่นเปิดกรุว่าอย่างนั้นเหรอเออ
รุ่นเปิดกรุนะครับรุ่นแบบสมเด็จระฆังเลยก็คือแบบ
เออ
วัวเดินผ่านหน้าหอคือแบบว่าดินแดงเลยครับไปบุกเบิกแล้วก็ถือว่าเป็นมหาลัยเปิดใหม่เลยแล้วก็จบมาด้วยเกรดเฉลี่ยที่แบบต่ำต้อย
อ่าอ่า ค่ะ อืม อืม
ไอการจะมาสมัครงานในที่ที่บริษัทดีๆคือเราเรียนนิเทศมา
ค่ะ อืมอืม
เราก็อยากจะทำ Workpoint Polyplus ช่องสามช่องเจ็ด
เออ อ่า
ไปสมัครงานครับด้วยด้วยด้วยเกรดด้วยประกาศนียบัตรที่เรามีปรากฏว่า
ค่ะ
ไม่มีที่ไหนตอบรับครับ
อันเนี้ยทีมงานอยากรู้เลยบอกชื่อมหาวิทยาลัยได้ไหมคะ
บอกได้ครับก็คือผมจบที่มหาวิทยาลัยและผมจบที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ก็ดังนี่
ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยครับจบมหาวิทยาลัยต่างจังหวัดเลยนะครับชื่อมหาวิทยาลัยว่ามหาลัยวลัยลักษณ์ครับอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วสถาบันเนี่ยเป็นสถาบันที่แบบผมภูมิใจมากนะครับที่เรียนได้นี่ได้เรียนเป็นรุ่นแรกเลยนะครับปีสองปีสามปีสี่รุ่นพี่ไม่มีเลยผมเข้าไปแล้วมีปีหนึ่งเรียกว่าเป็นรุ่นบุกเบิกพอเรียนจบมาก็จะไม่ค่อยมีใครรู้จักเพราะเป็นมหาลัยเปิดใหม่จริงๆแต่ตอนนี้นะครับมหาลัยผมดังแล้ว
ครับแต่ตอนนั้นมันเป็นมหาลัยเปิดใหม่คือแบบผมจบรุ่นแรกอ่าเอาเป็นว่าบริษัทบริษัทบันเทิงหรือบริษัท
อ๋อ ยังไม่รู้จัก
คนเขาไม่รู้จักครับใช่ใช่ใช่ครับพี่
ยังไม่รู้จักแบบนั้นแต่ตอนนี้คือดังมากแล้วนะสำหรับที่นครศรีธรรมราชนี่คือเด็กเรียนกันเยอะมากเลยอะ
ครับพี่ ครับ ผมภูมิใจมากๆที่จบมหาลัยนี้ครับถ้าไม่ได้
ได้ได้กลับไปไหม
ได้กลับไปครับได้กลับไปสอนน้องๆ
อ๋อ
ครับเขาเชิญไป
เคยเคยไปเหมือนกัน
ครับ
ฝากน้องๆหลายๆคนนะครับใครที่จบมหาลัยต่างจังหวัดหรือว่าจบมหาลัยที่อาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงมากแนะนำนะอย่าได้ใส่ใจอย่าไปสนใจนะครับจบมาเรียนได้เกรดเท่าไหร่เรียนไม่เก่งโดนคนดูถูกนะครับมหาลัยต่างจังหวัดอย่าไปสนผมเชื่อว่าโอกาสไม่ได้มาจากใบสมัครงานนะครับดูเรื่องพี่แล้วจำไว้เลยนะครับโอกาสมาจากน้องเนี่ยก้าวเข้าไปหาโอกาสเองนะครับเข้าไปเรียนรู้ให้ตัวเองเก่งขึ้นเรียนจบมานะครับเราอาจจะไม่เก่งมากแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองให้เก่งนะครับแล้วก็เอาความสามารถของเราที่มีนะครับเนี่ยออกมาเนี่ยทำหนังสั้นบน Facebook บน YouTube ได้เลยไม่ต้องไปรอโอกาสเข้าใจป่ะทำไปเรื่อยๆพอเราช่องเราดังในอนาคตเขาก็ติดต่อเราก็เอาสิ่งนี้ไปเป็น port เพื่อสมัครงานก็ได้นะครับดังนั้นอย่ารอโอกาสทำมันให้เกิดขึ้นยุคนี้ใบสมัครงานไม่ได้งานแล้วนะจ๊ะ
นี่ คุณก็ออกมาหางาน
ครับ
คุณทำอาชีพอะไรเลี้ยงชีพตัวเองในช่วงนั้น
สมัยนั้นก็จบมาด้วยความฝันนะพี่ก็อยากทำในในวงการทีวีเราก็ไปตะเวนสมัคร
อืม
Workpoint Grammy อาร์ เอส ไปสมัครทุกที่เลยแต่ว่าเขาไม่รับหมายถึงเขาไม่เขาไม่มีการ
เออเออ
feedback กลับมา
คือส่งใบสมัครไปเงียบไม่มีแม้กระทั่งสัมภาษณ์
เงียบกริบเงียบกริบครับก็หลังตอนนั้นช่วงนั้นก็เป็นฟรีแลนซ์
อืม ค่ะ อืม
ก็ไปทำงานตามตามห้างแล้วก็ถ่ายรูปรับจ้างครับเป็นฟรีแลนซ์ถ่ายรูปแคตตาล็อกสินค้า
เออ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 
เนื้อหมูลดราคาเนื้อไก่ลดราคานะครับก็ก็ทำแคตตาล็อกด้วยวิชาชีพ
อ๋อ ตอนนั้นตอนนั้นรู้ราคาเลยสิว่าอะไรของเท่าไหร่
รู้ นั่นแหละฮะก็รับจ้างเป็นฟรีแลนซ์ก็เงินเดือนตอนนั้นจำได้ หกพันสามร้อย บาท
ก็หาข้อประทังเขาเรียกประทังตัวเองไปก่อน
ประทังตัวเองก็คือจะไม่กลับบ้านเด็ดขาด
คือเรียนจบมานะครับเตะฝุ่นอยู่พอสมควรเลยนะครับได้มีโอกาสไปฝึกงานที่บริษัทของอาต่อยไตรภพนะครับแล้วก็ฝึกงานเนาะตอนนั้นฝึกงาน Twilight Show ชุดบอกเกมนะครับแล้วก็ไปทาสีฉากไปทำ prop ไป ไปทำงานในห้างนะครับเป็นคนตากล้องนะครับไปเป็นแบบเด็กแจกใบปลิวคือทำมาแทบทุกอาชีพที่แบบว่าเป็นแบบอาชีพฟรีแลนซ์นะครับอาชีพที่แบบว่าเขาจ้างแล้วทำอะนะครับคือรับหมดเพราะว่าตอนนั้นเราไม่มีเงินนะครับพอมีตังค์ได้ก็จะเอาเงินเดินทางไปสมัครงานที่ต่างๆซึ่งแบบไม่มีเงินเก็บนะครับตอนนั้นคิดอย่างเดียวคือต้องอยู่รอดที่กรุงเทพให้ได้แล้วก็พยายามหางานอย่างที่เราฝันให้ได้นะครับก็ไปตามกองถ่ายไปมั่วซั่วหมดตามกองถ่ายโฆษณามีตรงไหนไปตรงนั้นเป็นงานฟรีแลนซ์
แต่กลับกลายเป็นว่าการที่คุณได้งานบริษัทใหญ่โตอย่างแกรมมี่เพียงเพราะกระดาษทิชชู่แผ่นเดียวใช่หรือไม่
ครับ
ตอนนั้นอารมณ์ไหนคิดอะไรและทำไมทำแบบนั้นคะ
คือมันเป็นอย่างนี้พี่ผมเคยใช้ใบสมัครไปสมัครงานทุกที่ไปกรอกที่ฝ่ายบุคคลทุกที่ครับ
อืม เออเออ
Workpoint อาร์ เอส Polyplus ทุกที่
ทำทำเหมือนทำเหมือนอะทำเหมือนแบบฉบับเลยอะ
pattern ทุกที่ต้องทำแบบนี้ต้องเอารูปอันนึงไปไปแปะ
ถูกถูก อ่ะ
กับใบสมัครแล้วกรอกความสามารถเราไปทำทุกที่เขาไม่เรียก
ค่ะ อืม
วันนั้นไปกับเพื่อนครับเพื่อนก็ไป casting เป็นดีเจ
อืม
ที่ A-Time ผมก็ไม่รู้ว่า
ค่ะ
A-Time อยู่ชั้นไหนผมก็ไปกับมันด้วยนะครับแล้วก็
อืม
ไปนั่งรอ Starbucks ข้างล่างพี่บุ๋มไปอยู่แล้วบ่อยๆ
ค่ะ
ข้างล่างก็จะเป็นแบบลานแกรมมี่ข้างล่างครับแล้วมีล็อบบี้
อ่ะ
แล้วก็จะมีเขาเรียกว่า reception มีมีรปภอยู่นะครับผมก็นั่งรอไอ้เพื่อนก็ขึ้นไปเป็นไปสมัครเป็นดีเจ
ค่ะ อืมอืม
แม่งขึ้นไปแบบ หายเป็นชั่วโมงพี่
อืม
เราก็นั่งอยู่
เหงาเหงาอ่ะ
คือ หิวน้ำก็หิวน้ำคือมองไปปั๊บมันเป็นร้านกาแฟพี่แล้วก็คนรวยๆเขากินกันผมก็มีตังค์ในกระเป๋า
เออ เออ อ่ะ
มีไม่เยอะไม่กล้ากินนั่งกลืนน้ำลายอยู่ตรงนั้น
อืม อืม
นะครับก็ นั่งไปนานมากรอมันทุกนาทีแบบเหนื่อยมากพี่ก็เลยมันเหมือนแวบขึ้นมา
อืม
หมาจนตรอกเว้ยไหนๆมาแกรมมี่แล้ว
เออ เออ
เอาวะคือตอนนั้นมันเกิดแบบนี้ครับไปไปไปอึในห้องน้ำ
เออเออ
แล้วเห็นทิชชู่ในห้องน้ำ
เออเออ
นะครับผมก็เลยเอาวะ หมาจนตรอกไหนๆมาแกรมมี่แล้ว
เออ
ผมก็เดินไปที่ อ่า reception นะครับตรงรปภแล้วผมก็พี่ครับผมจะขอยืมปากกากับกระดาษที่มันเหลือๆที่เป็นกระดาษรีไซเคิลนะครับ
เออเออ เออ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 
ขอได้ไหมครับเขาก็ส่งมาให้งงๆครับเขาก็ขอทำไมวะผมก็ขอกระดาษไปด้วยนะครับแล้วก็ขอปากกาเขาส่งเป็นปากกาเมจิกตาม้ามา
อืมอืม เออ เออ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 
ผมก็เข้าไปในห้องน้ำนะครับแล้วก็ตรงอ่างล้างล้างหน้าครับ
จำเลยจำได้ เออเออเออ
มันจะมี
กระดาษทิชชู่
กระดาษทิชชู่ที่แข็งๆหน่อย
อ๋อฉันก็นึกว่าไม่ได้กระดาษแบบม้วนๆนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ม้วนๆไม่ใช่ม้วนๆมันจะเป็นกระดาษ
เออเพราะอย่างนั้นเขียนไม่เขียนยากมาก
ใช่พี่มันจะเป็นกระดาษแผ่นๆตรงอ่างล้างมือครับฉีกผมก็ดึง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 มาประมาณ
อ่ะแผ่นใหญ่เออ เออ
สิบยี่สิบ แผ่น
เออ
กับไอ้กระดาษ
เออแม่บ้านแกมมี่คะเคลียร์กับอีนี่เลยนะคะ
<laughs> มันนานแล้วพี่ คือกะว่าตอนนั้นคือหมาจนตรอกจริงๆพี่บุ๋มนะครับแล้วก็ดึงมาแล้วผมก็เข้าห้องน้ำ
เออเออเออ เออ
แล้วไปนั่งตรงชักโครกครับ
เออ
ปั๊บแล้วก็เอาปากกาเมจิกอะแล้วก็มันจะมีกระดาษที่เป็นกระดาษ Post-it ด้วยกระดาษรีไซเคิลด้วยแล้วก็กระดาษทิชชู่
เออเออ เออ
ผมก็นั่งเขียนเลยเบอร์โทรศัพท์ผมแล้วเขียนว่าถ้าที่นี่มีโอกาสผมขอนะครับ
เออ
แล้วก็เขียนว่าสมัครครีเอทีฟผมเขียนเนี่ยทุกใบเลยถ้าที่มีโอกาสขอขอโอกาสนะครับสมัครครีเอทีฟเขียนเบอร์โทรศัพท์ไปด้วย
เออ
แล้วก็หลังจากนั้นผมก็มาคืนปากกาที่ reception แล้วผมก็เอาบัตรประชาชนครับแลก
เออ อืม
ผมก็บอกพี่รปภว่าพี่ครับผมขอขึ้นไปตามเพื่อนผม
อืม
ที่ A-Time
อืมอืมอืม
ตอนนั้น A-Time อยู่ชั้นไหนผมก็ไม่รู้
ไม่รู้
เอาตรงๆคือมั่วนิ่มขึ้นไปเลยพี่
เออ
ก็ขึ้นไปเลยแลกบัตรเสร็จปั๊บขึ้นไปชั้นยี่สิบสอง ยี่สิบสามคือลิฟต์เปิดอ่ะ
อ่ะ
คือผมก็แฝงตัว
ลิฟต์เปิด ลิฟต์เปิดชั้นไหนก็โผล่ไป
โผล่ไปพี่โผล่ไปเสร็จปั๊บไปเจอรปภผมก็กลัวรปภจะไล่จะรวบผมอีก
อืม เออเออ
ผมก็ยืนรอตรงนั้นแล้วก็ใครผ่านไปผ่านมาครับผมก็จะเอากระดาษไปสมมติพี่ผมยืนยืนอยู่หน้าลิฟต์ผมว่า
อืม เออเอออ๋อ
พี่ครับคือใบสมัครงานที่ที่ฝ่ายบุคคลมันหมดนะครับพี่ครับผมอยากได้งานครับรบกวนด้วยครับผมก็ยื่นให้เขา
เออ
ผมก็ทำอย่างเงี้ยยี่สิบสองชั้นยี่สิบสองยี่สิบสามขึ้นไปอย่างเงี้ยครับเจอกระเทยเจอผู้หญิงเขาก็งงง
อืม อืม เออ เออ
ก็ส่งกระดาษทิชชู่ให้เขาเขาก็รับไว้งงงผมก็ไม่รู้เขาทิ้งหรือไม่ทิ้งนะ
เออเออ เออ เออ
ก็ทำแบบนี้ทุกชั้น
อืม
ขึ้นไปเรื่อยๆไม่ได้ขึ้นไปหาเพื่อน
ค่ะ
ขึ้นไปแจกใบสมัคร
ขึ้นไปแจกใบสมัครเพื่อนเป็นยังไงช่างมันแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือทำอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วหลังจากนั้นนานไหมคะ มีคนโทรกลับหาคุณ
น่าจะมาจำไม่ได้ประมาณสองสามวัน
สองสามวัน
สองสามวัน
เซอร์ไพรส์ไหม
คือตอนนั้นแบบว่าเขาถามเขาโทรมาถามว่าฮัลโหล
เออ
น้อง
เออ
น้องเอาทิชชู่มาวางโต๊ะพี่เหรอ
เออ
ผมบอกไม่แน่ใจครับตอนนั้นลืมไปแล้วด้วยว่าว่าว่าผมทำเรื่องนี้คือลืมไปแล้วลืมไปแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยมึงกล้ามากเลยน้อง
ทำ <laughs> เออเออเออ เออ
ปั๊บทำอะไรเป็นบ้าง
เออ
นั่นแหละครับคำแค่นี้เองผมก็ทุกอย่างเลยผมก็พี่ผมขอโทษนะผมจริงๆผมอยากจะได้งานมากๆผมก็ลองไปดูแล้วผมก็สมัครไม่ได้ตั้งใจแบบนี้ครับเขาก็บอกอ่ะเรียกเข้ามาคุย
อืม อืม
แล้วก็ให้โอกาสจากวันนั้นนะครับจนมีวันนี้เป็นโปรดิวเซอร์ยุงครับ
อืม
ผมไปสมัครงานด้วยทิชชู่ก็คือเกิดจากความกล้าก็คือเพื่อนผมมันไปสมัครงานไปเป็นดีเจแล้วก็พี่ยุงเนี่ยนะครับก็ติดตามนะครับติดสอยห้อยตามมันไปเพราะเอิญไอ้ช่วงที่ผมนั่งอยู่ข้างล่างนะครับ moment ที่แบบนั่งอยู่ข้างล่างคนเดียวเปลี่ยวๆนะครับผมรู้สึกว่าเฮียหมาจนตรอกรู้สึกว่าแม่งไหนๆละนะครับก็มาแกรมมี่แม่งอาจจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตก็ทำเรื่องที่แบบไม่น่าเชื่อก็คือเข้าไปในห้องน้ำแล้วเอาทิชชู่ครับเขียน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 แล้วก็ไปสมัครงานจนในที่สุดนะครับเนี่ยปัจจุบันนี้นะครับมีโปรดิวเซอร์ยุงบนโลกโซเชียลผมมีกินมีใช้ทุกวันนี้ผมได้เป็นผู้กำกับที่ จี เอ็ม แกรมมี่ก็มาจากกระดาษทิชชู่โอกาสนั้นแหละครับที่ทำมีวันนี้ครับ
วันนั้นแผนกไหนกลุ่มไหนกลุ่มแรกที่เรียกคุณ
แผนก music หนึ่งตอนนั้นเราทำรายการเพลงนะครับโปรดิวเซอร์ชื่อว่าพี่ชมพู่
อืม อืม ค่ะ
นะครับตอนนั้นก็เอาตรงๆตอนนั้นนันเน็กเขากำลังจะเขาเป็นคนเบื้องหลังด้วย
เออเออเออ
แล้วก็เขาทำรายการเกมฮอตเพลงฮิตเป็นงู
อ่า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 
อ่าแล้วก็ตอนนั้นนันเน็กกำลังจะผันตัวจากทีมงานปกติครับไปเป็นพิธีกรเต็มตัวเขาก็เหมือนหาตัวตายตัวแทนซึ่งเนี่ยครับไอ้ทิชชู่เนี่ยแหละ
อืม อ๋อ คุณคือตัวตายตัวแทน
น่าจะเป็นแบบนั้นน่าจะเป็นแบบนั้น
เส้นทางการได้งานของผมก็คือมีพี่คนหนึ่งนะครับชื่อเจ๊กุ้งนะครับเขาเอาเขาเอากระดาษทิชชู่ผมเอาไปวางไว้บนโต๊ะนะครับของน้าเน็กซึ่งตอนนั้นน่ะน้าเน็กเป็นทีมงานอยู่นะครับแล้วก็แกเป็นพิธีกรด้วยก็คือทำสองอย่างเลยนะครับแล้วก็เหมือนแกแกจะก้าวมาทำงานเบื้องหน้าเต็มๆอ่ะนะครับก็เลยเหมือนตำแหน่งนั้นว่างอยู่ในที่ผมไม่แน่ใจนะเขาเล่ามานะน้าเน็กเนี่ยเขาเอากระดาษใบนั้นนะครับเอาไปวางไว้ที่ให้พี่ผู้นะครับซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ในตอนนั้นอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็พี่ผู้เขาก็เป็นคนยกหูโทรศัพท์นะครับโทรมาหาผมแล้วก็ให้โอกาสผมนะครับเข้าไปลองงาน turn pro ที่เจมแกรมมี่นะครับจากวันนั้นแหละจนมีวันนี้นั่นเองครับก็ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นตัวตายตัวแทนหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าน้าเน็กนี่แหละเป็นคนที่ให้โอกาสผมนะครับ
เพราะว่ารายการนั้นนั่นแหละเป็นรายการแรกที่ดาเน็กได้เจอบุ๋ม
ครับเอาจริงเหรอพี่
ใช่รายการแรกที่ได้เจอบุ๋มก่อนเป็นนางสาวไทย
อ่าเกมฮอตเพลงฮิต
ใช่ รายการนั้นเลย
อ่าฮะอ่าฮะ
รายการนั้นเลยวันที่มีงูแล้วแกก็เอามือใส่งูอยู่แล้ว
ใช่แล้วนั่งใต้โซฟา
ใช่ใช่แล้วผลปรากฏว่าแกก็งงว่าทำไมรายการไม่เริ่มสักทีเพราะแกเมื่อยมือแล้ว
ครับ อือฮึ
ทีมงานไม่เริ่มงานเพราะอีฉันน่ะไปยืนดูนักเรียนไปดูงาน
อ่าฮะ อ่า อ่า
แล้วคนเนี่ยก็มายืนดูดิฉันอีกทีจากข้างบน
ไปยืนดูนางงามอีกทีหนึ่ง
ดูนางงามอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยแกก็เลยถอดงูมาแล้วก็บอกใครวะอะไรอย่างเงี้ยมันทีมงานแบบเออหือเออหืออะไรเงี้ย
อ่าครับ อือฮึ
แกก็บอกโอ้ขาวว่ะแกแกก็พูดอย่างนี้
อือฮึ ขาวอะเลยเหรอฮะ
สิ่งแรกที่แกพูด
อ่าอ่าฮะ
<laughs> เออนั่นแหละนั่นแหละวันแรกที่แกจำผมได้
ครับ ครับ
แล้วไม่นานก็ได้นางสาวไทย
ครับ
นะจากรายการนั้นแหละ
อือฮึอือ
อ๋อเพราะว่าจากรายการนั้นอ่ะคือนาเน็กอ่ะเป็นงูก่อนแล้วแกก็จะออกมาเป็นพิธีกรด้านหน้า
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วจากนั้นคุณทำในส่วนของเพลง
ผมทำรายการเพลงของ จี เอ็ม Grammy ก็คือเป็นรายการเพลงข้างในเลยเราทำกันเอง
อืม อ่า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 
รายการแมลงมันรายการอีเมาส์ฮัลโหลวันหยุดอะไรพวกนี้ครับ
อืม อืม ค่ะ
ตอนที่ผมเข้าไปทำงานแรกๆผมก็เข้าไปแล้วก็เจอแกเลยเป็นพิธีกรเลยรายการอีเมาส์นั่นเองกับพี่อ้อมนะครับแกก็เป็นคนแบบว่าเฮ้ยไอตัวนี้ฮาดีเฮ้ยพี่ผู้ไม่เลวนะไอครีเอทีฟคนนี้แล้วผมก็เป็นคนไม่ตลกเข้าใจป่ะแต่เขาก็แบบไม่ตลกก็ไม่เป็นไรเขาอ่านสคริปต์ผมทนอ่านสคริปต์ผมแล้วก็เอ้ยไม่เป็นไรไม่ตลกไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ improvise เองเดี๋ยวพี่ทำเองเขาให้โอกาสผม
พี่
ทำงานกับนาเน็กจนเรียนเสียงนาเน็กได้จริงหรือไม่
อ่าจริงครับ
ทำให้ฟังหน่อยสิ
คือคือ มันก็ไม่เหมือนมากนะพี่แต่ว่าแต่ว่ามีพวกแฟนคลับ
เออเออเออ
เอฟ ซี เขาบอกว่าเหมือน
เออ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 
ก็มันเกิดจากนี้ครับพี่ก็คือสมัยก่อนอ่ะผมจะต้องไปพากย์เสียงน้าเน็กมาเป็นข่าวในรายการหรือเป็นพากย์สนับสนุนโดยสปอนเซอร์
อืม อืม เออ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 
ลองลองพากย์ดูนะครับ
เออ
สนับสนุนโดย สนับสนุนโดย ซี พี สนับสนุนโดยมันฝรั่งทอดกรอบเล
อ
อ่าประมาณนี้ครับคือไม่เหมือน
ื ม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าไปอยู่ในพอไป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 ดัดเสียงนิดนึงไปใส่
อืม
auto-tune มันก็ใกล้เคียง
เออเออเออ อ๋อ
ใช่ครับแล้วก็ทำมาเรื่อยๆแบบเวลานั้นเน็กเขาไม่ได้เข้าตึกผมก็จะต้องแบบว่ารับผิดชอบในการเลียนเสียงเขาก๊อปปี้เสียงเขาเพื่อ
เออ
เอาง่ายๆก็คือหลอกโปรดิวเซอร์
เขารู้ไหม
เขาไม่รู้ผมไม่รู้ว่าเขารู้หรือไม่รู้นะแต่ว่า คือคือสมัยก่อนคือนั่นนะครับไปไปออกรายการต่างจังหวัดเกมวัดดวงเปรี้ยวปาก
เออ เออ
คือต่างจังหวัดไกลมากผมก็ไม่สามารถนั่งแท็กซี่ไปได้
ใช่ เออ
บางทีก็ต้องบอกบอกนั่นเน็ก เฮ้ยผมเรียนเสียงนะ อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เรียนเสียงเรียนเสียงเรียนเสียงจนทุกวันนี้คือเนื้อเสียงมันมีความเหมือนจังหวะอะไรเงี้ยครับ
เออ
คือถ้าตอนนั้นน่ะถ้าน้าเน็กบอกกับพี่พี่โปรดิวเซอร์พูดคำเดียวว่าเฮ้ยไอเด็กคนนี้ไม่ได้ว่ะแสดงว่าผมเนี่ยโอกาสในการอยู่เจมแกรมมี่ต่อเนี่ยคือไม่มีแล้วแต่ว่าแกให้โอกาสผมแล้วจากวันนั้นนะครับแกก็สอนผมนะครับให้โอกาสผมนะครับแล้วก็เอาเรียกว่าแกก็เป็นคนหนึ่งเหมือนเป็นเหมือนพ่อเป็นเหมือนเพื่อนเป็นเหมือนอาจารย์ของผมนะครับในคนคนเดียวแล้วก็เป็นคนที่ศรัทธามากๆ
ทำงานกับน้าเน็กเนี่ย ได้เรียนรู้อะไรจากผู้ชายคนนี้บ้าง
ก็จริงๆก็เป็นเหมือนเป็นพ่อเป็นเพื่อนแล้วเป็นพี่ชายเลยนะครับก็คือเอาตรงผมเป็นครีเอทีฟสมัยก่อนนะพี่คือแบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินคือมุกตลกที่ผมเขียนมาครีเอทีฟก็คือทำหน้าที่เขียนสคริปต์ใช่ไหมครับพี่แล้วก็เอาไปให้พี่บุ๋มพูด
อืม อืมอืม ใช่ อืม
ถ้าเขียนไม่เก่งแรกๆก็คือแบบว่าพี่บุ๋มก็จะอาจจะไม่พูดรู้สึกว่ากระดากปาก
เออเออ เออ
แต่นั่นเน็กเนี่ยก็คือเขาเป็นคนเก่งมากเขาก็รับมาบางทีไม่ตลกหรอกครับเขาบอกอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปทางนี้แหละแต่กูขอเล่นมุกกูเองนะ
อืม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 
แล้วเขาก็ improvise มุกตลกคือเหมือนช่วยผม
อืม
แม้กระทั่งตอนที่ผมเนี่ยนะครับก้าวออกมากำลังจะก้าวออกมาจากแกรมมี่ผมก็ไปปรึกษาแกนะว่าน้าเน็กคือวันนี้ผมเริ่มมีชื่อเสียงบนโลกออนไลน์แล้วแล้วก็ผมทำงานที่แกรมมี่ด้วยมันเหนื่อยมากนะครับผมควรทำยังไงต่อไปดีคือทำสองอย่างมันลำบากมากครับผมควรอยู่แกรมมี่ต่อหรือผมควรจะออกมาทำออนไลน์แบบแบบเต็มตัวครับน้าเน็กเขาก็บอกว่าเอางี้แล้วกันมึงลองคิดนี่กันมึงอะชีวิตมึงอะน่าอยู่อีกไม่เยอะหรอกอายุงอีก ยี่สิบสามสิบ ปีมึงก็ตายหาละบนโลกนี้ดังนั้นชีวิตหลังจากนี้มึงต้องเลือกที่ชอบที่ชอบแล้วล่ะที่ชอบที่ชอบก็คือไอ้เหี้ยไม่ต้องรอไปถึงตอนตายอะเข้าใจว่าเขาบอกว่าตายไปแล้วมึงถึงจะไปที่ชอบที่ชอบใช่ป่ะแต่ตอนที่มึงมีชีวิตอ่ะมึงไปที่ชอบที่ชอบได้เลยเข้าใจป่ะจะไปเที่ยวทะเลมึงจะไปทำเหี้ยอะไรมึงไปที่ชอบที่ชอบได้เลยเข้าใจป่ะโลกออนไลน์ถ้ามึงชอบมึงไปเลยอย่าตัดสินใจนานคนเรามีชีวิตไม่ถึง สองหมื่น วันไปที่ชอบที่ชอบซะยุงและนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเนี่ยครับเลือกมามาทำอาชีพนี้นี่คือที่ชอบที่ชอบของผมครับ
นั่นนี่ก็เป็นเหมือนพี่ที่แบบคอยสอนผมไอ้มุกนี้ไม่ฮาเฮียยุงอย่าสอนเยอะโทษครับ
อ๋อเออพูดได้พูดเลย
มุกนี้แม่ง มุกนี้แม่งไม่ได้ยุงมึงทีหลังมึงอย่าเอามามันไม่เข้าปากกูเฮ้ยมุกนี้แม่งเหมาะกับนักร้องคนนี้ผู้หญิงอย่าไปเล่นมุกนี้ยุงมึงไม่ได้
เออ อ่า
คือครูพักรักจำแล้วก็ในนี้ก็สอนมาเรื่อยๆครับ
อืม
ใช่
อันนี้ก็เป็น uncut นะครับเป็นแบบว่าตอนที่ talk สุดจัดปนัดดาที่ผมรวบรวมมานะครับยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะครับยังมีตอนที่แบบว่าผมเมาส์คนอื่นอีกนะครับแบบ unseen บอกเลยว่าเมาส์มันมากแต่ว่าน่าเสียดายครับในทีวีที่ตัดต่อมาน้อยนะครับดังนั้นในช่องของผมที่ตัดมาใน อี พี หน้าเดี๋ยวมาดูกันบอกเลยนี่ตัวอย่างตัวอย่างครับ
มารู้ว่าบ้านตัวเองตกอับครับพี่เราไม่มีตังค์จ่ายค่าเทอมให้ลูกแล้ว
คิดมาได้ยังไงคิดได้แค่นี้เหรอ
อือฮึ โอ้โหใช่ครับพี่
เจ็บไหม
เจ็บน่าจะเป็นวง Clash
ถ้าเป็นลูกเพจของผมฝากไว้ด้วยนะครับฝากช่วยกดแชร์คลิปคลิปนี้ด้วย please นะครับรบกวนเลยนะครับถ้ามีน้ำใจช่วยกันกดแชร์คลิปคลิปนี้ด้วยผมหวังว่าคลิปคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์คนอื่นด้วยนะครับแรงบันดาลใจสิ่งที่ผมทำนะครับน่าจะมีประโยชน์ต่อคนได้ดูคลิปนี้ดังนั้นฝากด้วยครับกดแชร์นะครับใครให้ก่อนคนนั้นจะได้สิ่งนี้สะท้อนกลับไปครับ